เดินห่างๆกันแน่หรือเดินชิดกันมาก พระเราเสร็จหรือยังเนี่ยห่มผ้าห่มเลิก หาที่นั่งตัวเอง
วันนี้โอกาสดี <coughs> พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่บุญมาท่านมาเมตตา
พวกญาติโยมที่มาที่หลังมาเตรียมข้าวสวยใส่บาตรหลวงปู่ หลวงปู่ออกบิณฑบาตไปแล้ว หลวงพ่อจะเสร็จไปแล้วจากที่นั่งที่เรื่องเป็นป่านี้มันไม่เสร็จครับ
เชิญนะครับหลวงปู่นิมนต์กะ เอาเข้าแถวนั่นหลวงปู่ไปกลับ ไม่ต้องถ่ายแล้วเสร็จแล้ว ที่เดิมครับหลวงปู่เดี๋ยวล้างเท้าทางนี้ครับ ไปที่เดิมไปล้างเท้า ใครจะตักบาตรก็ข้ามฝั่งหนู อ่า
พวกที่หาน้ำล้างมือแล้วเดินไปตักกันครับ อะไร
ไปอันนั้นหลวงปู่สิไปคอยล้างเท้าหลวงปู่
พวกที่จะออกมาใส่บาตรก็มาใส่บาตรหลวงปู่ข้างนอกเลยทีเดียว
ไปจับมือหลวงปู่ อุ้ยหลวงปู่ล้ม จับมือเพื่อนมันจะล้ม เอาเดมือไปให้เพื่อนจับหน่อยนะ อุ้ย เพื่อนบอกไม่มีที่จับ ล้างเท้าเด็กๆไปบิณฑบาตไปจัดอาหาร เดินช้าๆหน่อยก่อนแล้วคอยเพื่อนจะได้เป็นเรียบระเบียบเรียบร้อย วันนี้คนน้อยก็เลยเรียบรวดเร็วหน่อยก่อนก่อนคอยเพื่อนเธอทำไมรีบวิ่งไปทำไม ถ้าฟังเสียงอาจารย์มันจะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ มันจะเรียบร้อยทุกอย่าง เป็นหัวหน้าไม่ใช่รีบรีบไปอย่างเดียวไม่คอยลูกน้องก็ ไม่มีคุณสมบัติ
นิดเดียวนิดเดียวสามเมตรเอง
น่ะ
สามเมตรเอง
เอามา ไม่เอาก็เดินมา มาก่อนไปข้าวเขาตักข้างนอกเขาพอกันแล้วข้าวอ่ะข้างในนี่จัดอาหารกันแล้ว
ห้ามรับข้าวห้ามรับข้าว
ได้ก่อนไปเข้าที่นั่งหลวงปู่คอยอยู่ จะหยิบอะไรก็หยิบเอานะ อันนี้พ่อนาคชุดใหม่จะบวชในวันที่หกนี้ เตรียมพร้อม นาคที่จะบวชวันที่หก ตอนนี้กำลังฝึกตัวเอง อันนี้จะเป็นอาหารของพระตอนเช้า แยกของพระของเณร
เอาไปแล้วพวกไม่ได้ครับ ต้องให้มันนั่งเดี่ยว มันนั่งเดี่ยวมันก็ไม่ได้มันต้องเอามานั่งไปใกล้ๆ พุ่งพุ่งผ่านมันก็เป็น มันเฮ็ดได้เบิดผู้เดียวครับ แต่มันบ่เฮ็ด มันห่มผ้าจีวรจีวรมันเฮ็ดได้เบิด แต่มันบ่เฮ็ด มันอยากแกล้งเฮา ไม่แกล้ง มันปัญญาหลาย คนปัญญาหลายมันเนี่ย ท่องหนังสือสวดมนต์สวดมนต์สวด
เรานั่งที่ได้ละก่อน อันไหนผมหันมานี่สิ อ่าผมผ้าเองก็เป็นนั่งที่ นั่งคอยครูบาอาจารย์
อาจารย์ครับ
ว่าไง
ขอสรุปป่าให้หน่อยครับผม
ฮะ
ขอสรุปป่าให้หน่อย
เพาะหน่อยเลย
ขอสรุปป่าให้หน่อยครับผม
โอเคได้เดี๋ยวถอดให้นั่งคอยดีๆ นั่งตัวตรงๆเลย
มันมีทิชชู่ด้วย
นั่งตัวตรงๆแล้วแฟนคลับกำลังชมเต็มมาเลยเนี่ยนั่งตัวตรงให้ดูหน่อย นี่ ก่อนครับ ก่อน
อาจารย์
ก่อน
ครับผม
เพื่อนเธอสึกจะหมดแล้วนะ
ก็จะสึกวันที่หก
เนนสึก
เดือนเดือนหก
ฮะ
เดือนหกก็สึก
เนนเขาสึกจะหมดแล้ว เธอล่ะ วันที่เปิดเทอมเนี่ยเนาะ
หก
วันไหนก่อนเปิดเทอมหนึ่งวัน
อืม
ฮะ ก่อนเปิดเทอม
หกเดือนเสร็จก็สึกเลย
หกเดือนโอ้โหแม่แป๋วร้องไห้แน่เลยเนี่ย
อาจารย์
ยังสู้อยู่ใช่ไหมเนี่ย
ยังสู้ครับ อาจารย์ครับ
อะไร
อันนี้มันขม
ขมเราก็ไม่กินแต่ก็คัดเลือกใหม่ค่อยดูใหม่นะต้องพิจารณาให้ดีด้วยนะถ้ามีอะไรฉันบ้างวันนี้ในบาท
อาจารย์
โอ้โหมีกุ้งด้วย
อาจารย์ครับอันนี้คือของแม่
ของแม่ทำให้ใช่ไหมโอ้โห ข้าวครึ่งบาทเนี่ยถ้าหมดนี้ก็อ้วนแล้ว นะ
ถ้าหมดนี่นะหน้ากลมมองเลย
ก็เหมือนอะไร
โดยเลมัน
สวยไหมโดเรมอน
ไม่สวย
เหรอ
อาจารย์และพระอาจารย์
นะ
พระครูบาที่นั่งตรงนี้อยู่ไหน
นู่นมานั่งคุยกับหลวงปู่อยู่นี่ เดี๋ยวจะได้จัดอาหารกันบ้าง เจริญสุขญาติโยม ช่วงนี้จนเช้า วันนี้คนน้อยหน่อยก็เร็วหน่อยนะ ตอนนี้เดี๋ยวทางพระจะจัดอาหารบ้างก็เหมือนกันทุกๆวัน หารูปต่างๆมาให้ญาติโยมได้ร่วมกันอนุโมทนายินดีโดยเฉพาะวันนี้ เมื่อกี้เห็นรูปหลวงปู่ องค์แรกก็หลวงปู่บุญมาแล้วองค์ที่สองหลวงปู่สาครนะ แล้วก็อาจารย์เนาะนะ เห็นครูบาอาจารย์แล้วเราก็ได้ชื่นใจอนุโมทนาสาธุหรือเห็นเด็กๆทำข้อวัดปฏิบัติก็สาธุอนุโมทนาก็จะเป็นบุญเป็นกุศลกับพวกเราเจริญสุขเจริญพรทุกๆคน
ขอนิมนต์พระเณร